สวัสดีครับวันนี้วันที่ 3 เดือน 8 2565 วันนี้มาเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ให้ประตูรีโมทลูกค้าอยู่แถว เส้นทางลัดจากฉลองกรุงนะครับหมู่บ้านอะไรนะ
ฟอราวิว
ฟอร่าวิวนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนบอร์ดนะครับ บอร์ดมันเสียนะครับ รับประกันให้ 1 ปีนะครับรีวิวการใช้งานนะ ตอนนี้คือใช้งานได้ปกติแล้วครับ ตอนแรกคือประตูเปิดปิดไม่ได้นะครับนี่ก็เปลี่ยนบอร์ดเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้เปิดปิดได้ปกตินะครับ โอเคขอบคุณครับ